สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม Stronger Together ประจำปีงบประมาณ 2568 ภายใต้แนวคิดของพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้มอบแนวทางการปฏิบัติงานของชุดมวลชนสัมพันธ์ไว้ว่า ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอ และแก้ไขปัญหา ชุมชนสังคม มีความสุขเรียบร้อย ประชาชนมีอาชีพมีรายได้ ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างยั่งยืน ได้มีการจัดฝึกอบรมเครือข่ายประชาชน โดยน้อมนำแนวทางจิตอาสาพระราชทาน การให้ความรู้การป้องกันอาชญากรรม การสร้างเครือข่าย มีหลากหลายสาขาอาชีพ อาทิเช่น ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำทางธรรมชาติ อสม อาสาสมัครตำรวจบ้าน จำนวนกว่า 50 คน หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ค้นหาแกนนำ พบปะเยี่ยมเยียนประชาชน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำทางศาสนา ครู แพทย์อนามัย อสม อาสาสมัครตำรวจบ้าน ผู้นำทางธรรมชาติ ปราชญ์ชาวบ้าน บุคคลที่มีบทบาททางสังคม เพื่อจุดประกายความคิด ตำรวจ ชาวบ้าน ร่วมสร้างพลังชุมชน ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมด้านต่างๆ ตระหนักรู้ถึงผลกระทบ โดยมีการบอกเล่าเรื่องราวอาชญากรรมที่เกิดขึ้น ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ น้อมนำแนวทางจิตอาสาพระราชทาน โดยยึดหลักศาสตร์ของพระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาในการปฏิบัติงานของชุดมวลชนสัมพันธ์ ศึกษาพื้นฐานชุมชน ภูมิประเทศ สถานที่สำคัญ ประวัติความเป็นมา ลักษณะทั่วไปของประชาชน ขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม สถานภาพคดีอาชญากรรม จุดล่อแหลมต่อการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่ สร้างช่องทางการติดต่อสื่อสาร กลุ่มเครือข่าย LINE Facebook YouTube TikTok เพื่อเป็นช่องทางในการรับฟังปัญหาจากประชาชนอีกช่องทาง และไว้เป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์การทำงานของสถานีตำรวจ ซึ่งจากการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ได้นำปัญหาที่รวบรวมได้มาสนทนาวิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน ผ่านเวทีประชาคม ค้นหาสาเหตุของปัญหา เพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ไขจัดลำดับความจำเป็นเร่งด่วนของปัญหานำปัญหาเข้าที่ประชุมร่วมกันกับคณะกรรมการกตล.ผู้นำชุมชน เพื่อตัดสินใจกำหนดโครงการนำไปสู่การปฏิบัติ โดยใช้แนวทางจิตอาสาในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ หากปัญหาใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจ ได้มีการประสานหน่วยงานอื่น ให้เป็นหน่วยงานร่วมในการแก้ไขปัญหา ตำรวจและสมาชิกในชุมชนได้มีการติดตามประเมินผลเพื่อเป็นบทเรียนในการดำเนินกิจกรรมอื่นๆของชุมชนต่อไป จากการดำเนินงานตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 ได้รับแจ้งปัญหาจำนวน 54 ปัญหา และแก้ไขสำเร็จทั้ง 54 ปัญหาคิดเป็น 100% โดยขอสรุปปัญหาเด่นๆที่ได้ดำเนินการแก้ไขสำเร็จไปแล้วดังนี้ ด้านปัญหาสังคม แก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัย เมื่อเราได้ลงพื้นที่พูดคุยกับนายสุวิทย์เจริญรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลบางแก้วเราพบเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ความลำบากแต่คือเสียงเงียบของความช่วยเหลือที่รอการตอบรับ คุณลุงประมวลรัตดาวันวัย 73 ปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านที่ทรุดโทรมและไม่เหมาะสมต่อการใช้ชีวิต และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของบ้านเก่าแต่คือปัญหาสังคมที่ใหญ่กว่านั้น บ้านที่ไม่ปลอดภัย คือจุดเริ่มของความเสี่ยงหลายด้าน ทั้งสุขภาพความเครียดในครอบครัว และอาจนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมซ้ำเติม เมื่อคนสิ้นหวัง ก็อาจเลือกทางผิดโดยไม่ตั้งใจ เราจึงร่วมมือกับคณะกรรมการกตล.ผู้นำชุมชนและชมรมชาวปากใต้สมุทรสาครสมุทรสงคราม ดำเนินการบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้มหลังที่ 39 เพื่อให้คุณลุงมีชีวิตที่ดีขึ้นในบ้านที่มั่นคง การสร้างบ้านหลังหนึ่งอาจดูเป็นเรื่องเล็กแต่ความมั่นคงในชีวิตคือรากฐานสำคัญของความปลอดภัยในสังคม เมื่อคนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีที่พักอาศัยที่มั่นคงพวกเขาจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และไม่มีเหตุผลที่จะเดินสู่เส้นทางผิดเราส่งมอบบ้านหลังนี้ในวันที่ 30 เมษายน 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ร่วมเป็นประธาน และที่สำคัญ เราได้ร่วมกันส่งมอบความหวังความมั่นคงและโอกาส ซึ่งเป็นรากฐาน ของการป้องกันอาชญากรรมอย่างยั่งยืน เพราะเมื่อชุมชนเข้มแข็ง อาชญากรรมก็อ่อนแรงเราเชื่อว่าบ้าน คือจุดเริ่มต้นของความปลอดภัยในทุกสังคม
ตั้งแต่พ่อได้บ้านสานฝันหลังที่ 39 นะคะ รู้สึกว่า สุขภาพร่างกายพ่อดีขึ้น คนในครอบครัวหรือว่าอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อมาก เรามีเวลา ก็ได้ออกไป ค้าขาย ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับสมชายขอค้า และสภ.เมืองสมุทรสงคราม แล้วก็ภาคีเครือข่ายทุกท่านค่ะ ที่ร่วมกันสร้างบ้านสานฝันหลังที่ 39 ให้พ่อค่ะ
หมู่บ้านผมได้ตั้งโครงการหมู่บ้านยั่งยืนขึ้นมาเพื่อต่อต้านยาเสพติดตอนนี้ท่านผู้กำกับแกย้ายมาใหม่ แกก็เลยถามว่าในหมู่บ้านมีใครที่หมู่บ้านยากจนและบ้านผุพังไหม เพื่อที่แกจะได้มาซ่อมแซมให้ผมก็เลยได้เสนอบ้านหลังนี้มาเพราะค้นหามาได้เจอบ้านหลังนี้ ที่กำลังผุพังแล้วตาก็ ติดเตียงอยู่ข้างนอกก็ได้ลำบาก เพื่อที่ว่าแกได้มอบบ้านหลังนี้ให้แล้วก็ได้เอา คนแก่คนพิการเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้าน แกก็เลยมาดูแลแล้วก็แกก็มาเห็นภาพและคนแก่ติดเตียงก็เลยมาทำบ้านหลังนี้ให้ครับ
ปัญหาสีรั้วโรงเรียนซีดจาง ปัญหาเล็กๆ อย่างสีรั้วโรงเรียนที่ซีดจาง หรือทางม้าลายที่เลือนลาง อาจดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับเด็กๆ มันคือภาพแรกของความรู้สึกปลอดภัยในทุกเช้าที่ก้าวเข้าโรงเรียน จากการพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 70 เราได้ทราบถึงความจำเป็นเหล่านี้ จึงร่วมกันกำหนดเป็นกิจกรรมจิตอาสา ช่วยกันทาสีรั้วโรงเรียนทำทางม้าลายให้ชัดเจน ตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดสดใส เพื่อให้โรงเรียนเป็นที่เรียนรู้และที่ปลอดภัย นอกจากนั้น เรายังได้มอบสมุดดินสอถุงเท้าข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือนักเรียนในครอบครัวที่ขาดแคลน เพราะเมื่อความยากลำบากในชีวิตประจำวันเบาบางลง โอกาสที่เด็กๆจะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพก็เพิ่มขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรั้วหรือถุงเท้า แต่มันคือรากฐานของการป้องกันอาชญากรรมอย่างยั่งยืน เพราะเมื่อเด็กคนหนึ่งรู้สึกว่าเขามีค่า มีคนเห็น มีคนห่วงใย เขาจะไม่เดินหลงทาง เขาจะไม่ถูกทิ้งให้เงียบเหงาในเงามืดของปัญหา การเริ่มต้นจากโรงเรียน คือการป้องกันที่หัวใจของสังคม เพราะโรงเรียนที่ปลอดภัยจะส่งต่อเยาวชนที่เข้มแข็ง และเยาวชนที่เข้มแข็งจะไม่มีวันเป็นเหยื่อหรือ ตัวการของอาชญากรรมในวันข้างหน้า เราเชื่อว่าการดูแลพื้นที่เล็กๆ อย่างโรงเรียน คือการดูแลอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของชาติ
สวัสดีครับผมนายวิวัฒน์โตเหมือนผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา70บ้านบางแก้วนะครับนำโรงเรียนก็ต้องขอบคุณท่านผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงครามพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้มาสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนในการบริหารจัดการการพัฒนาภูมิทัศน์ของโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็เรื่องของการ ปรับปรุงรั้วของโรงเรียนที่มีความชำรุดทรุดโทรมท่านก็ได้ชักชวนภาคีเครือข่ายของท่านนะครับระดมทุนระดมกำลังมาในการซ่อมแซมทาสีให้ก็เป็นที่สวยสดงดงามนะครับนอกจากนี้ก็ยังสนับสนุนในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนการศึกษาเช่นวัสดุของชั้นอนุบาลเครื่องเล่น อุปกรณ์ตู้เย็นนะครับที่ใช้ในโครงการอาหารกลางวันเพิ่มเติมครับก็ทำให้ช่วยให้เรานั้นสามารถบริหารจัดการศึกษาได้มีความสุขมากขึ้นครับก็ต้องขอบคุณณโอกาสนี้อย่างยิ่งครับ
ปัญหาศาลาประชาคมหมู่ 6 บางแก้วทรุดโทรม สถานที่เล็กๆแต่มีความหมายยิ่งใหญ่สำหรับคนในชุมชนเมื่อเวลาผ่านไปสีเริ่มซีดฝ้าพังอาคารทรุดโทรม แต่หัวใจของชาวบ้านยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม จากการพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนายศักดาเพชรพุ่ม คณะกรรมการหมู่บ้านเราเห็นตรงกันว่าถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาร่วมกันซ่อมแซมความผูกพันทุกแปรงสีทุกมือที่ช่วยกันทาทุกแรงใจ คือพลังของความสามัคคีที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ศาลาแห่งนี้ไม่ได้แค่ดูใหม่ขึ้นแต่มันคือสัญลักษณ์ของการไม่ทอดทิ้งกัน ปัญหาด้านความปลอดภัยที่หมู่ 6 ตำบลบางแก้วชาวบ้านมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยที่บริเวณสี่แยกหมู่บ้านจุดที่เคยเกิดอุบัติเหตุและอาจเป็นช่องทางของอาชญากรรมต่างๆจากเวทีประชาคมเราจึงร่วมกันตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิด 4 ตัว เพื่อดูแลชีวิตทรัพย์สิน และบันทึกเหตุการณ์ให้ชัดเจน ได้รับการสนับสนุนจากผู้กำกับการทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้จริง กล้องเหล่านี้อาจไม่พูดแต่ทำหน้าที่แทนสายตาของชุมชนเฝ้าระวังป้องกันและยับยั้งอาชญากรรมก่อนที่จะสายเกินไป เพราะความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียว แต่คือพลังร่วมของคนทั้งชุมชน
ครับผมผู้ใหญ่ศักดาเพชรพุ่มผู้ใหญ่หมู่ที่ 6ตำบลบางแก้วฮะก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับสมชายขอค้านะครับ ที่มาซ่อมบำรุงศาลาประชาคม ทาสี แล้วก็ซ่อมฝ้าเพดานฮะแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดฮะให้ชุมชนฮะเพื่อป้องกันป้องปรามฮะอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นภายในหมู่ 6 ก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับและเครือข่ายของท่านมากเลยครับ
ปัญหาความเดือดร้อนของชุมชน จากการลงพื้นที่พูดคุยกับนายกอบต.บางแก้วกำนันและผู้ใหญ่บ้านทั้ง 10 หมู่บ้าน เราได้รับรู้ถึงความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนค่าครองชีพสูงรายได้ไม่พอกับรายจ่าย และเมื่อความเดือดร้อนทับถมบางคนอาจเผลอเลือกทางผิดโดยไม่ตั้งใจ เราจึงรวมพลังกันจัดโครงการจิตอาสาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน มอบข้าวสาร 5 กิโลกรัมจำนวน 1,000 ถุงให้กับครอบครัวในตำบลบางแก้ว ขอบคุณชมรมชาวปากใต้และพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมแบ่งปันในครั้งนี้โดยมีพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เพราะเมื่อปากท้องไม่ขาดความคิดด้านลบก็ไม่เกิดและนั่นคือรากฐานของการป้องกันอาชญากรรมที่แท้จริง
กำนันสมเพชรรัศมี กำนันตำบลบางแก้ว พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง10หมู่ ผู้ช่วยด้วย ก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับสมชายหอค้า และก็เจ้าหน้าที่ ตำรวจสภ.เมืองทั้งหมด ที่ได้นำข้าวสารมาแจกชาวบ้าน ก็ ชาวบ้านก็ขอ ฝากขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ ก็ได้กัน เยอะทั่วหน้าแหละ พูดถึงว่านะ ก็ขอขอบคุณ ท่านด้วยครับ ครับผม
ปัญหาด้านจราจร บางครั้งเสียงของความเดือดร้อนไม่ได้ดังมาจากเวทีประชุม แต่มาจากโพสต์เล็กๆในโลกออนไลน์ ที่สะท้อนว่าคนขับขี่มอเตอร์ไซค์จำนวนมาก ยังไม่มีหมวกกันน็อก ปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องอุปกรณ์ แต่มันคือความเสี่ยงต่อชีวิต และต้นทางของเหตุไม่คาดคิด เราจึงนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม กับคณะกรรมการกตร.ขนส่งจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อร่วมกันจัดหาหมวกนิรภัย มอบให้ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย โดยเฉพาะบนถนนเอกชัย ถนนสายหลักที่เรากำหนดเป็นโครงการถนนปลอดภัยรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% เพราะการมีหมวกกันน็อกวันนี้ อาจหมายถึงการไม่ต้องสูญเสียในวันพรุ่งนี้ ปัญหาจราจรหน้าโรงเรียน ไม่ใช่แค่รถติด แต่มันคือความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ และความไม่ปลอดภัยของนักเรียนสภ.เมืองสมุทรสงครามได้รับหนังสือขอความช่วยเหลือจากโรงเรียนถาวรานุกูล กรณีผู้ขับขี่จอดรถกีดขวางทำให้เกิดรถติดสะสมช่วงเวลาเร่งด่วน เราจึงเรียกประชุมเครือข่ายครูและผู้ปกครองทุกระดับชั้น ร่วมกันคิดร่วมกันแก้ด้วยมติ จัดเจ้าหน้าที่อาสาจราจร คุณบรรเจิดอินทรนิกูล พร้อมกรวยยาง ป้ายแจ้งเตือน และระบบจัดระเบียบการจราจร และเราไม่หยุดแค่นั้น ยังนำเทคโนโลยีโดรนแบบอัตโนมัติ มาบริหารจัดการจราจรจากมุมสูง จากความร่วมมือทำให้การจราจรคลี่คลาย และที่สำคัญลดความเสี่ยง ลดอารมณ์ร้อน และลดโอกาสเกิดอาชญากรรม
ทางโรงเรียนถาวรกูลนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทางพลตำรวจโทสงัด เบ้าแบบดีพร้อมคณะอาสาจราจรนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหาให้กับโรงเรียนถาวราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปัญหาเด็กแว้น ปัญหาเด็กแว้น ไม่ใช่แค่เสียงดังรบกวน แต่มันคือภัยที่คุกคามความปลอดภัยของคนในชุมชนสภ.เมืองสมุทรสงครามได้รับแจ้งผ่านสายด่วน 191 ช่องทางออนไลน์ และจากการพูดคุยกับประชาชนริมถนนพระราม 2 ตำบลบางแก้ว โดยเฉพาะคืนวันศุกร์เสาร์ที่มักมีเด็กแว้นจากจังหวัดใกล้เคียงเข้ามา เรานำปัญหานี้มาวิเคราะห์ ลงมือแก้ไขร่วมกันกับอาสาสมัครตำรวจ และชาวบ้าน พร้อมนำโดรนตรวจการมาเสริมการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายน 2568 ไม่มีการร้องเรียนเรื่องเด็กแว้นอีกเลย ตามข่าวไทยรัฐดังนี้
สายตรวจทางอากาศโดรนอัจฉริยะออกตรวจกวาดล้างกลุ่มวัยรุ่นแข่งรถบนถนนพระราม2พบกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากรวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านทั้งเรื่องเสียงดังและผู้ใช้รถสัญจรผ่านบริเวณนั้นจำนวนมากโดยประกบคู่แข่งขันในระยะ 2 กิโลเมตรจากปั๊มน้ำมันในจังหวัดสมุทรสาครเข้ามาเขตจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อได้ภาพจากโดรนก็แจ้งมายังเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินบันทึกภาพเก็บหลักฐานและออกหมายเรียกมารับทราบข้อหาต่อไปโดยรอบ 15 วันสามารถจับกุมได้กว่า 40 รายแล้ว
ช่วงนี้มีเด็กแว้นในพระราม 2ไหมฮะ
ไม่เจอไม่ได้ยินเสียงเลย
หน้าปตท.ก็ไม่มี
จ้ะ แต่ก่อนนี้มีเด็กแว้นตั้งแต่ตำรวจ เอาโดรนมาจับนี่เด็กแว้นก็ไม่มีไม่ได้ยินเสียงเลย
ครับจากปัญหาเด็กแว้นเส้นพระราม2เมื่อก่อนนี้จะมีเด็กแว้นอยู่มากนะฮะ จากที่สะท้อนปัญหาไปที่สภ.เมืองสมุทรสงครามนะฮะได้นำโดรนมาตรวจจับเด็กแว้นปัจจุบันได้ไม่มีเด็กแว้นแล้วครับก็ขอขอบคุณสภ.เมืองสมุทรสงครามมากเลยครับ
ปัญหาด้านยาเสพติด และการสร้างอาชีพสร้างรายได้ จากการลงพื้นที่ตำบลบางแก้วพบว่าปัญหายาเสพติดกำลังแพร่ระบาดโดยเฉพาะในหมู่ 6 และหมู่ 7 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนตำรวจกตร.และผู้นำชุมชนจึงร่วมกันขับเคลื่อนค้นหาผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดพร้อมกับสร้างโอกาสใหม่ๆในการใช้ชีวิตเพราะปัญหายาเสพติดไม่เพียงทำลายสุขภาพแต่ยังนำไปสู่การก่ออาชญากรรมหากปล่อยให้ผู้เสพไม่มีทางเลือกและไม่มีรายได้ เพื่อป้องกันอาชญากรรมอย่างยั่งยืนเราจึงร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามดำเนินโครงการฟื้นฟูผู้เสพสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยจัดฝึกอาชีพที่ทำได้จริงเช่น ช่างตัดผมการทำปุ๋ยชีวภาพการเปิดร้านกาแฟสดแบบสโลบาร์การทำน้ำปลาจากปลาหมอคางดำ เพราะเมื่อคนมีงานทำมีรายได้มีคุณค่าในตัวเองโอกาสที่จะกลับไปสู่เส้นทางยาเสพติดและอาชญากรรมจะลดลง นี่คือการแก้ไขที่ต้นเหตุเพื่อสร้างชุมชนที่ปลอดภัยและยั่งยืนอย่างแท้จริง
ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับได้มีการลงนาม MOU ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามทั้ง 5 สถานีนะครับ วันนี้นะครับเราได้มีการค้นหาผู้เสพยานะครับ เราได้ลงพื้นที่นะครับ ร่วมกระบวนการ CBTX และทางอบจนะครับได้มีการร่วมกันฝึกอาชีพนะครับ การเสริมรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ และจะได้สร้างความยั่งยืนให้กับตำบลสืบต่อไปครับ
ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม จากการลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านรับรู้รับทราบปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่ทำลายระบบนิเวศและสัตว์น้ำทางเศรษฐกิจในพื้นที่ จึงปรึกษาหารือร่วมกับชุมชนศูนย์ดำรงธรรมประมงจังหวัดบริษัท CPF เรือนจำกลางสมุทรสงครามเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนกำหนดกิจกรรมลงแขกลงคลองจับปลาหมอคางดำนำมาแปรรูปเป็นอาหารและหมักน้ำปลาจากปลาหมอคางดำสร้างรายได้ให้ชุมชนรวมถึงข้าราชการตำรวจและครอบครัว เมื่อประชาชนมีอาชีพมีรายได้ ความเดือดร้อนลดลงก็จะช่วยลดปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่อย่างยั่งยืน
พื้นที่ไหนเจอการแพร่พันธุ์ของปลาหมอคางดำต้องดูข่าวนี้ ในเมื่อคุมมันไม่รู้ไอ้เรื่องทำหมันเข้าไปถึงไหนเนาะอันนี้ก็ปล่อยล็อตแรกไปตั้งแล้วล่ะ
ที่บอกว่าตัดแต่งยีนจนให้มันเป็นหมันนะเนาะ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะตอนนั้น
อะไร N3 N อะไรปะ
ทั้งมันเถอะไม่เป็นไรเราไม่ใช่นักวิชาการประมง ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วแต่ในทางหนึ่งเนี่ยมันยังแพร่พันธุ์ออกกันมาเยอะคราวนี้เขามีวิธีด้วยนะในเมื่อสูญพันธุ์ไม่ได้ก็ต้องมาเล่นแร่แปรธาตุแปรรูปเลยไหมกรมประมงเขาร่วมกับภาคเอกชนเปิดอบรมการกำจัดปลาหมอคางดำด้วยการนำมาหมักเป็นน้ำปลา
ค่ะค่ะ มา
นำร่องก่อนเลยกับสมาคมแม่บ้านตำรวจจังหวัดสมุทรสงครามเพราะสมุทรสงครามเองก็เจอพะงาบพะงาบหายใจเต็มพื้นผิว
ค่ะ
ก็ ลงแขกจับกันมาเสร็จแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนมาประกอบอาหารมาแปรรูปไหนดูซิตำรวจเขาได้ผลไหม
ก็คือประมงจังหวัดสมุทรสงครามเราร่วมกัน คือเราร่วมกันตั้งแต่ลงแขกลงคลองแล้วครับ ก็ไปจับปลาหมอคางดำมา พอได้ปลาหมอเสร็จ เราก็แทนที่เราจะเอาไปทำลายทิ้งนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ประกอบอาหารนะครับ โครงการอาหารกลางวันเราเหลือเราก็มาทำน้ำปลา ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนมีประมาณ 3-4 ขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปลาหมอคางดำเราก็มีอยู่แล้วฟรีนะครับ ก็ไปจับ ส่วนเกลือก็ถูกๆครับ บ้านเราก็ผลิตเกลือได้อยู่แล้ว แล้วก็มีโอ่งแค่นี้เองครับ ประมาณ 12 เดือนก็จะได้น้ำปลาใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็เราจะต่อยอดเป็นสินค้า ผลิตภัณฑ์ของสภ.เมืองสมุทรสงครามเพื่อสร้างรายได้ให้กับตำรวจและครอบครัวตำรวจได้ครับ
ตลอดเวลาที่เราได้ลงพื้นที่สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนชุดมวลชนสัมพันธ์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อเราทำงานด้วยหัวใจที่จริงใจและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ผลลัพธ์ที่ได้ช่างน่าชื่นใจ สถิติคดีอาญาทั้งชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา รายละเอียดตามที่ปรากฏนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือความเชื่อมั่นศรัทธา และความพึงพอใจของประชาชน มอบให้กับการทำงานของตำรวจ เมื่อประชาชนเชื่อใจศรัทธา ความร่วมมือก็เกิดขึ้นอย่างงดงาม และนี่เองคือรากฐานที่แท้จริงของการป้องกันอาชญากรรมอย่างยั่งยืน